กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับพี่ๆมิตรรักแฟนบอลทุกท่านเข้าสู่ช่องจั๊วจบสกอร์ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็นี่เลยครับผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่ม วี บี ของเราด้วยรวมถึงสมาชิกใหม่ของเราด้วยนะครับแม่เมื่อคืนนี้หวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นตัว วี พี หรือว่าตัวเน้นนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เนี่ยจัดไปเต็มข้อรอไปเต็มแข้งเลยฮะและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่ลืมครับที่จะนำหกคู่หกทิศทางมาฝากให้กับพี่ๆหน้าช่องในวันสงกรานต์แบบนี้นะครับและก็ยังไม่ลืมที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกให้กับพี่ๆกันด้วยที่พี่ๆนะครับเข้าร่วมกิจกรรมทายผลคู่แพ้ชนะของผมในวันนี้ครับและตามธรรมเนียมของช่องเราครับคุณผู้ชมครับคู่ วี พี และคู่ทายผลจะอยู่คู่แรกของคลิปวิดีโอส่วนกฎกติกาจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปติดตามในคลิปพร้อมๆกันเลยนะฮะเอาละครับก่อนไปรับชมรับฟังกันนะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากพี่ๆครับกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคู่ วี พี คู่แรกของวันนี้กันเลยดีกว่าครับเรามาดูที่คู่ วี พี คู่แรกของวันนี้กันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในศึกซีเรียอาอิตาลีครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอูดิเนเซ่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอซีมิลานอย่าลืมนะครับคู่นี้ครับเป็นคู่ทายผลแพ้ชนะของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับพี่พี่ไทยเข้ามาว่าระหว่างอูดิเนเซ่กับทางเอซีมิลานฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ถ้าหากพี่ๆท่านใดครับทายถูกครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับท่านละหนึ่งตัวครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์คู่นี้กันเลยดีกว่าครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งครับอูดิเนเซ่เอาชนะไป สาม ครั้งเอซีมิลานเอาชนะไป เจ็ด ครั้งเสมอกันมา ห้า ครั้งครับส่วนฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับชนะไป หนึ่ง ครั้งเสมอไป หนึ่ง ครั้งแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับซึ่งนัดที่ผ่านมาครับได้บุกไปแพ้ทางเจนัวที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สองนะครับบุกไปแพ้ทางอินเตอร์มิลานที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามเปิดบ้านแพ้ทางเวโรนาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอและชนะมานะครับคือบุกไปเสมอกับทางราซิโอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรียกได้เลยว่าฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าย่ำแย่อยู่นะครับสำหรับเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ในตอนนี้ส่วนฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเนี่ยเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งฮะซึ่งสองเกมล่าสุดที่เอซีมิลานเนี่ยเสมอมาครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางฟิออเรนติน่าไปที่สองประตูต่อสองนัดที่สองครับเสมอกับทางอินเตอร์มิลานไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดที่สามที่แพ้มานะครับคือบุกไปแพ้ทางนาโปลีที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดที่สี่นัดที่ห้าเปิดบ้านชนะโคโม่ไปที่สองประตูต่อหนึ่งและบุกไปเอาชนะเรเช่ในบ้านนะครับที่สองประตูต่อสามครับถือว่าช่วงนี้ฟอร์มของเอซีมิลานประคับประคองก็พออยู่ตัวครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูการเล่นในบ้านห้านัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเซ่กันหน่อยดีกว่าครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับอูดิเนเซ่เนี่ยเปิดบ้านแพ้ทางเวโรนาไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับนัดที่สองครับเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและนัดที่สามนะครับเปิดบ้านชนะเอมโบรีไปที่สามประตูต่อศูนย์นัดที่สี่ครับเปิดบ้านชนะเวเนเซียนะครับไปที่สามประตูต่อสองและนัดที่ห้านะครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านแพ้กับทาง เอ เอส โรม่าไปที่หนึ่งประตูต่อสองฮะบอกเลยว่า สี่นัดแรกที่ผ่านมานะครับยังถือว่าประคับประคองในบ้านมาได้ครับแต่เริ่มมาสะดุดที่นัดล่าสุดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าในนัดนี้อูเดเนเซ่จะได้ในบ้านได้ดีหรือไม่ฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไปหนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสี่ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาได้ครับคือบุกไปชนะเรเช่นะครับที่สองประตูต่อสามครับส่วนอีกสี่นัดที่แพ้มานะครับคือบุกไปแพ้ทางนาโปลีที่สองประตูต่อหนึ่งนัดที่สองครับบุกไปแพ้ทางโบโลญญาที่สองประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับนัดที่สามบุกแพ้โตริโนที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดสุดท้ายบุกไปแพ้ทางเฟเยนูร์ดที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและโจทย์ในคู่นี้นะครับออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคุณผู้ชมซึ่งผมคิดว่ามันไม่สูงไปหรอกครับคุณผู้ชมครับแต่ฟอร์มในช่วงนี้ของทางเอซีมิลานเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์แบบเจาะลึกกันให้อีกครั้งหนึ่งในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้คู่ วี พี คู่นี้แบบเน้นๆเต็มๆนะครับสามารถเข้ามาได้ในกลุ่มนะครับซึ่งผมปักหมุดไว้ให้แล้วที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้รีบเข้ามาเจอกันนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคู่ที่สองคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาถึงคู่ที่สองของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในลีกเอเลอร์ดิวิซีเนเธอร์แลนด์ครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างไนเมเกนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวาวายเฮดเฮดคู่นี้ครับพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับไนเมเกนเอาชนะไปสิบเอ็ดครั้งวาวายชนะไปสามครั้งเสมอกันมาหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านไนเมเกนกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่ชนะมานะครับไนเมเกนบุกไปชนะอูแท็กที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางอาร์เซอักมาไปที่สามประตูต่อสามครับและยังบุกไปเสมอกับทางเฟเยนูร์ดที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนอีกสองนัดที่แพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างวาวายกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเสมอไปสองครั้งแพ้ไปสามครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดที่เสมอมานะครับวาวายเปิดบ้านเสมอกับทางอามิโร่ไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองบุกไปเสมอกับทางอาร์เซอักมาที่สองประตูต่อสองส่วนอีกสามนัดที่แพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเกมในบ้านห้านัดล่าสุดของทางไนเมเกนกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดนะครับของไนเมเกนครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอไปสามครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาครับคือเปิดบ้านชนะฟอร์ตูน่าซิตัสไปนะครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนอีกสี่นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นไว้ให้นี่เลยฮะส่วนทางด้านฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างวาวายนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดที่เอาชนะมาได้นะครับคือบุกไปเอาชนะเอเมรี่ซิตี้นะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสี่ส่วนสองนัดที่บุกไปเสมอมานะครับคือบุกไปเสมอกับทางอาร์แซกอักมามาที่สองประตูต่อสองและบุกไปเสมอกับทางสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและสองนัดที่แพ้มานะครับบุกไปแพ้ทาง พี อี ซี สโวนะครับมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับและก็พ่ายแพ้ทางทเวนเต้มาอีกที่สองประตูต่อศูนย์เช่นกันครับต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มล่าสุดนอกบ้านของเขาเนี่ยดูห่วยเหมือนกันนะฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดมาทางเจ้าบ้านอย่างไนเมเกนครับต่ออยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า ครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงนี้ทางไนเมเกนเกมในบ้านเนี่ยดูอ่อนลงไปเยอะครับคุณผู้ชมครับส่วนวาวายเนี่ยฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาห้านัดเนี่ยไม่ชนะเลยครับซึ่งเกมนี้นะครับผมว่าเสมอแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าให้ผมให้ในการรุ้นนะครับผมว่าไนเมเกนเนี่ยน่ารุ้นครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างไนเมเกนก่อนแล้วกันนะครับน่ารุ้นประตูฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงคู่ที่สามของวันนี้นะครับเราอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างโวบวกครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนแอร์แบร์ไรซิก head to head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับโวบวกชนะไปสี่ครั้งแอร์แบร์ไรซิกเอาชนะไปเจ็ดครั้งเสมอกันไปสี่ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านโวบวกกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดของโวบวกนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่โวบวกชนะมานะครับคือบุกไปเยือนเอาชนะเวเดอร์เบเมนครับที่หนึ่งประตูต่อสองและนัดที่เสมอมานะครับเปิดบ้านเสมอกับทางซังพารีนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนอีกสามนัดที่แพ้มาก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอร์แบร์ไรซิกครับห้านัดล่าสุดเดียวชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดที่เอาชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองนะครับเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ไปที่สองประตูต่อศูนย์และนัดที่เสมอมานะครับคือบุกไปเสมอกับทางไฟบวกนะครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่แพ้มาก็ตามนี้เลยนะฮะและส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับห้านัดที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านโวบวกเนี่ยต้องบอกเลยครับว่ายังไม่ชนะเลยครับคุณผู้ชมครับเอาเสมอไปสี่ครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับได้เปิดบ้านแพ้ทางไฮเดนไฮครับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนอีกสี่นัดที่เสมอมาครับตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยครับคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทางแอร์แบร์ไรซิกกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาของแอร์แบร์ไรซิกเนี่ยก็ยังไม่ชนะมาเช่นกันครับโดยที่ห้านัดล่าสุดนะครับแอร์แบร์ไรซิกบุกไปเยือนเสมอมาสามครั้งแพ้มาสองครั้งครับซึ่งสามนัดที่บุกไปเยือนและเสมอมานะครับคือบุกไปเยือนไฟบวกครับเสมอมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นัดที่สองครับบุกไปเยือนเอาบวกเสมอมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เช่นกันครับส่วนในนัดที่สามนะครับบุกไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับก็เสมอมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เหมือนกันเลยฮะส่วนอีกสองนัดที่แพ้มาล่าสุดนะครับคือบุกไปแพ้ทางสตุตการ์ดครับที่สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็บุกแพ้ทางมิเชนกัดบัตครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มการเยือนห้านัดล่าสุดเนี่ยก็ไม่ต่างกับทางวัวบวกในช่วงนี้หรอกครับคุณผู้ชมครับส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาที่เสมอครับซึ่งผมคิดว่าครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับที่โวบวกเจอกับแอร์แบร์ไรซิกในบ้านนะครับก็เป็นฝ่ายของแอร์แบร์ไรซิกครับที่เอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และซึ่งในนัดนี้ครับทางโวบวกเนี่ยฟอร์มการเล่นในบ้านไม่ดีด้วยครับคุณผู้ชมครับบวกกับแอร์แบร์ไรซิกเกมการเยือนช่วงนี้ก็ดูห่วยเหมือนกันนะครับซึ่งเกมนี้ครับมีโอกาสที่จะเสมอสูงครับแต่พูดถึงภาษีผู้เล่นนะครับผมว่าแอร์แบร์ไรซิกเนี่ยได้เปรียบอยู่เยอะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอร์แบร์ไรซิกไม่คิดเยอะครับมาถึงคู่ที่สี่ของวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างรองครับเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนแรง Head to Head คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งครับรองเอาชนะไป แปด ครั้งแรงเอาชนะไป สาม ครั้งเสมอกันมา สี่ ครั้งครับส่วนฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของเจ้าบ้านรองนะครับเอาชนะไป สาม ครั้งแพ้ สอง ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับรองได้เปิดบ้านชนะแซงเอเตียนไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับบุกไปแพ้ทางริวนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สามนะครับเปิดบ้านชนะแรนนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนนัดที่สี่นะครับบุกไปเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่ห้านัดสุดท้ายนะครับรองเปิดบ้านแพ้ทางเรออาไปที่สามประตูต่อสี่ครับบอกได้เลยว่าฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของรองเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างแรงกันบ้างดีกว่าครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับแรงเอาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่แรงแพ้มานะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางสตาร์บุกไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับบุกไปเอาชนะเซนิตนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับนัดที่สามเปิดบ้านชนะโอลิมปิกมาร์เซยไปที่สามประตูต่อหนึ่งนัดที่สี่นะครับบุกไปเสมอกับทางเบสที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์และนัดที่ห้าครับเปิดบ้านแพ้ทางโอแชร์ไปที่ศูนย์ประตูต่อสองครับแหมนี่ก็คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแรงครับก็ถือว่าฟอร์มที่ผ่านมาของทางแรงเนี่ยก็ถือว่าดูดีขึ้นเหมือนกันนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับเกมในบ้านของทางรองห้านัดที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่าครับเอาชนะไปสามครั้งแพ้ไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านชนะมาเนี่ยคือเปิดบ้านชนะแซงเอเตียนไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองนะครับเปิดบ้านชนะแรนไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นกันและนัดที่สามนะครับเปิดบ้านชนะอองเช่นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เหมือนกันเลยฮะส่วนอีกสองนัดนะครับที่พ่ายแพ้มานะครับก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างแรงนะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่แรงบุกไปเอาชนะมาครับคือบุกไปชนะเซนนี้นะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองนัดที่สองนะครับบุกไปเสมอกับทางเบสที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สามนะครับบุกไปแพ้ทางโมนาโกที่สามประตูต่อศูนย์ส่วนในนัดที่สี่นะครับบุกไปเสมอกับทางอองเช่นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่สามารถเอาชนะจุดโทษมาได้นั่นเองครับและในนัดที่ห้านะครับบุกไปแพ้ทางแรนนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหชื่อแค่เหมือนกันเลยฮะแรนกับแรงนะครับคุณผู้ชมอย่าสับสนกันนะฮะและโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดไม้ทางเจ้าบ้านอย่างร้องต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมคิดว่าร้องนะครับชนะเจ็ดเสมอสามในเวลาแข่งขันปกติในการพบกันมาทั้งหมดสิบครั้งล่าสุดครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความได้เปรียบทางด้านจิตใจของนักเตะครับนอกจากนี้ครับร้องยังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงด้วยครับหลังจากที่ชนะมาสองนัดติดในลีกเหย้าครับคุณผู้ชมขณะที่แรงนะครับยังไม่สามารถคว้าชัยชนะในเกมเยือนมาได้เลยสักครั้งหนึ่งครับซึ่งในนัดนี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างร้องยิงไม่ต่ำกว่าสองแน่นอนฮะมาถึงคู่ที่ห้าครับเราอยู่ในลีกลาลีกาสเปนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างบาเลนเซียครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเซบียา Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับบาเลนเซียชนะไปสามครั้งเซบียาชนะไปหกครั้งเสมอกันไปหกครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านบาเลนเซียกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยบาเลนเซียชนะไปสามเสมอไปสองยังไม่แพ้เลยฮะซึ่งนัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเป็นนัดที่โคตรมันครับคุณผู้ชมผมบอกเลยครับนัดนี้เนี่ยแฟนราชันชุดขาวเนี่ยอึ้งกันเป็นแถวฮะเป็นบาเลนเซียครับบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดในบ้านถึงหนึ่งประตูต่อสองครับโอ้โบอกเลยว่าสุดๆจริงๆฮะนัดนี้ส่วนในนัดที่สองนะครับบาเลนเซียเปิดบ้านชนะมายอร์กาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและในนัดที่สามนะครับบาเลนเซียบุกไปเสมอกับทางชิโรนาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดที่สี่นะครับบาเลนเซียเปิดบ้านชนะบายาโดริดครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งและในนัดสุดท้ายนะครับบาเลนเซียบุกไปเสมอกับทางโอซาซูน่าที่สามประตูต่อสามนั่นเองครับโอ้โหเรียกได้เลยว่าฟอร์มล่าสุดของทางบาเลนเซียเนี่ยหลังจากที่ชนะเรอัลมาดริดมาเนี่ยน่าจะร้อนแรงน่าดูฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซบีย่ากันบ้างดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเซบีย่าชนะไปแค่หนึ่งครั้งครับเสมอหนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสามครั้งครับคุณผู้ชมครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่แพ้มานะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางแอตมาดริดไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับนัดที่สองบุกไปแพ้ทางเรียลเบติสนะครับที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนในนัดที่สามนะครับเปิดบ้านแพ้ทางแอตเลติกบิลเบาไปอีกครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสองนัดที่ชนะและเสมอมานะครับคือบุกไปพบกับทางเรียลโซเซดัดครับนัดนี้เอาชนะเรียลโซเซดัดมาได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดสุดท้ายนะครับบุกไปเสมอทางราโยบาเยกาโน่นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของเซบีย่าเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งห่วยจริงครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดของบาเลนเซียกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดในบ้านบาเลนเซียครับเอาชนะไปสามครั้งแพ้ไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดที่บาเลนเซียชนะมาในบ้านนะครับคือเปิดบ้านชนะมายอร์กาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สองครับเปิดบ้านชนะบายาโดริดไปที่สองประตูต่อหนึ่งและนัดที่สามนัดสุดท้ายเปิดบ้านชนะเรกาเนสไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสองนัดนะครับที่แพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะส่วนฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดนะครับของทางเซบีย่าครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งฮะซึ่งนัดล่าสุดนะครับได้บุกไปแพ้ทางเรียลเบติสมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับและในนัดที่สองครับที่บุกไปเอาชนะเรียลโซเซดัดนะครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดที่สามนะครับบุกไปเสมอกับทางราโยบาเยกาโน่นะครับมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและในนัดที่สี่นะครับบุกไปถล่มบายาโดริดนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับส่วนในนัดที่ห้านัดสุดท้ายเนี่ยบุกไปเสมอกับทางเกตาเฟ่มาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็ถือว่าฟอร์มเกมเยือนล่าสุดที่ผ่านมาของเซบีย่าเนี่ยก็ดูไม่ห่วยนะครับแต่ฟอร์มล่าสุดของเขาเนี่ยดันห่วยซะงั้นฮะและโจทย์ในคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับซึ่งผมคิดว่าฟอร์มล่าสุดนะครับก็พิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าบาเลนเซียในช่วงนี้เนี่ยฟอร์มเหนือกว่าขนาดไหนครับถึงแม้ สิบห้า นัดที่พบกันมานะครับจะเป็นฝ่ายของเซบีย่าที่เอาชนะไปได้เยอะกว่าแต่นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับเซบีย่าเปิดบ้านเสมอกับทางบาเลนเซียไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งมันทำให้จิตใจของนักเตะบาเลนเซียในวันนี้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งวันนี้ครับผมว่าบาเลนเซียเล่นในบ้านเนี่ยสามารถจบสกอร์ลงได้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียน่าเชียร์กว่าครับมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเราอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเบิร์นลีย์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนอริช เอทูเอคู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งครับเบิร์นลีย์ชนะไปหกครั้งนอริชชนะไปสามครั้งเสมอไปสองครั้งซึ่งนัดล่าสุดที่เขาพบกันมานะครับเป็นฝ่ายของเบิร์นลีย์ครับที่บุกไปเอาชนะนอริชถึงในบ้านที่หนึ่งประตูต่อสองครับเมื่อปลายปี ส องพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเบิร์นลี่กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดครับเบิร์นลี่ชนะไปสามครั้งเสมอมาสองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเบิร์นลี่ครับบุกไปเสมอกับทางดาร์บี้เคาน์ตี้มาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับบุกไปเอาชนะคอนเวนทรีซิตี้มาที่หนึ่งประตูต่อสองนัดที่สามนะครับเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลซิตี้ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนในนัดที่สี่นะครับบุกไปเอาชนะสวอนซีซิตี้มาที่ศูนย์ประตูต่อสองครับและนัดสุดท้ายนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านเสมอกับทางเวสต์บรอมวิชครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบอกได้เลยว่าฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของทางเบิร์นลี่เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ top form สุดๆฮะส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างนอริชครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สามครั้งฮะซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดนะครับที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางซันเดอร์แลนด์ครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสามนัดที่แพ้มาก็ตามนี้เลยฮะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านห้านัดล่าสุดของทางเบิร์นลี่ครับต้องบอกเลยครับว่ายังไม่เคยแพ้เลยครับผู้ชมครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านของเบิร์นลี่เนี่ยชนะไปสี่ครั้งครับเสมอมาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นฮะซึ่งนัดแรกนะครับเบิร์นลี่เปิดบ้านชนะบริสตอลซิตี้ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สองครับเปิดบ้านเสมอกับทางเวสต์บรอมวิชไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนในนัดที่สามนะครับเปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ครับไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนในนัดที่สี่นะครับเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับไปที่สี่ประตูต่อศูนย์เช่นกันครับและในนัดที่ห้านัดสุดท้ายนะครับเปิดบ้านชนะเฮาซิตี้ไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหสำหรับเจ้าบ้านเบิร์นลี่ครับผมไม่มีอะไรพูดเยอะจริงๆครับพูดได้คำเดียวเลยครับว่าโหดจริงๆฮะในช่วงนี้เดี๋ยวไปดูทางด้านเกมเยือนนะครับห้านัดที่ผ่านมาของทางนอริชกันบ้างดีกว่าครับผู้ชมครับเกมเยือนห้านัดที่ผ่านมานอริชเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาในเกมเยือนนะครับคือบุกไปชนะวอตฟอร์ดครับมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนอีกสองนัดที่เสมอมานะครับบุกไปเสมอกับเฮาซิตี้มาครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและบุกไปเสมอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับส่วนสองนัดล่าสุดที่แพ้มานะครับคือบุกไปแพ้ทางพีมัสที่สองประตูต่อหนึ่งและบริสตอลซิตี้ครับที่สองประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับแหมต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มรวมของทางนอริชซิตี้ในช่วงนี้ครับถือว่ากำลังตกลงไปเรื่อยๆตกลงไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนอยู่แล้วครับต้องเปิดให้ทางเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับซึ่งผมมองว่ามันไม่สูงเกินไปมากนักนะครับคุณผู้ชมครับเพราะช่วงนี้ครับเบิร์นลี่เนี่ยเก็บบทครับคุณผู้ชมครับแหมหลังจากอยู่อันดับสองและขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยในเกมนี้ยังไงต้องเก็บชัยชนะในบ้านไปให้ได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์ไปแบบง่ายๆขอไปทางเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ขยี้แหลกครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับห้าคู่ห้าทิศทางที่ผมให้ที่หน้าช่องกันในวันนี้ครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้ตัว วี พี ตัวเน้นรวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้ในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์นะครับซึ่งทางเข้ากลุ่ม วี พี ของเราครับผมได้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับเอาละครับวันนี้ครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับกับวิเคราะห์บอล by จั๊วจบสกอร์ครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับพี่ๆครับวันนี้ผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ